ได้ไหม เนี่ยมันเนี่ย ซื้อได้มันมีร้านเนี่ย ต้นไม่ซื้อเลยเดี๋ยว ก่อน มันมีร้าน ก็บอกฟองหน้านั่นเนาะเรือตันเล็กก็ได้
ผมมีบ่อร้านทั้งนาเนี่ยก็ขายทอทอพี่พี่หลายๆเนี่ย บ้านนี่ไหม
นี่บ่
ไปถามมึงไป
อิหยัง
ไปที่เอาอย่างเรือตันเล็กเนี่ยบ้านตรงนี้
อย่าว่าขึ้นยากเด้อไปเรื่อยเดียว
บ่รู้ครับ
ไปแล้วครับ เอาขายนี่นี่เลย ขาย
ถามมึงมันมีแล้วล่ะร้านขายทอพี่พี่เนี่ยผมอยู่บนนี้เลย
แล้ว เขาขายทอจะสิ
นี่อยู่บ้านนี่ ป้าน้อยเนี่ย
สิซื้อหยัง
ไปเรือเรือไปเรือตันเล็กเห็นไหม
อยู่หนองบัวไอ้เนี่ย
บ้านไหน
เอ่อ
บ้านเพีย
บ่พู้นหนองบัวสิมพู้นนะ ก่อสร้างพู้นนะ
มันนี่ไปแล้วนี่
อืมไม่ได้ใจ
ไม่ใช่
ไม่ได้ยังไม่สั่นเลยเนี่ย
ไปแน่นี่
คือร้านอุปกรณ์น้องบุสิมนะมีเบิด
ฮะ
อืม
คือคือคือหยัง
นี่เรียกตันเหล็ก
นี่อยู่ห่างไกลเรือตะเล็ก
นี่ใส่
อันร้านอุปกรณ์ขายอุปกรณ์น้องบุสิมหัวหน้าเลย
มัน
ไก่โพดบอก
ไอ้
ร้านตะตะนี่ก็มีน้องบุสิมคือกันนั่นแหละ
ใจด้วย งอนเลย
ไว้เราจะแก้น้ำซอยกัน เราเราเลี้ยงเข้าตัดโลก ได้เยอะ เราไว้ลูกหลานเรียน
แล้วน้อยจะว่า ก็เข้าไม่เขาว่าของเรา
ไป
ก่อนเลย
ก็จะดินไป
คือทั้งทั้งใบทั้งข้องมึงบอกเรือตะเล็กอ่ะ
ฮะ
คือทั้งใบทั้งข้องมึงบอก
จะไปจะไปตัด
โอ้มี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 
มีมี มีอยู่อยู่บ้าน
ขายตัวเลยมั้งไม่รู้ดิ
ทำขายพอต้องนี้เนี่ยนี่ละเขาจะขายพอเลย
ก็ไปว่า
เขาพอพอมันต้องนี้
หลังนี้ไม่ค่อยด้วย ก็ผมต่างคนละตัว ยังไงเดี๋ยวเราไม่รอดเนาะ ต่างโลกมันสอดเดียว แล้วก็ แค่เดียวนึงเด้อต้องเข้าก่อน ไปเราว่า ตามเราว่า ก็ตามเราตามก้อนไม่ นั่นบอก แล้ว เออ น้อยเดียวนึง ก็แล้วก็ว่านี่ก็ ก็เป็นก้อนอยู่แล้ว ก็ก็หัวหลาย ไปที่ละไปเป็น โอ้โห อ๋อสายสายเสื้อหัวตัวตัวนั้น ที่จานกัน ใส่ไม่เอาเลยวะ หัวนอนหัวนอนอยู่นี่ไง เอาไปเรา มันหาตัวนี้แล้ว ก็อะไรที่คุณ เอาไปด้วย เขาไม่เสียเวลาอยู่ด้วย
ต้องต่อก่อนบ่ค่อยลง
ก่อนก็ได้มันหนัก
อ๋อ
ลงน้ำก่อนก็ได้
ขอถ่ายออกมา
เฮ็ดอันไหนเฮ็ด
ลง YouTube
อ๋อ คนติดตามหลายปานใด
ยังบ่ทันผ่านอยู่
อ๋อ อยู่บ้านก็เฮ็ดหลายหลาย แต่ว่าลงเฟซ
ดีกว่าอยู่ซื่อๆนะ
แม่นก็เฮ็ดเป็น
อืม อ๋อ ต้องให้คนไต่
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว ตามมาบอกเดี๋ยวเดี๋ยว ที่บนให้ มาแล้วบ่มาอย่างมาคน มาเข้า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 มา มาไกลกันอีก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  อีกอีกหน่อยเอาเดินเดินครับครับ
คนมาตรฐาน หัวอย่างเงี้ย เอา
ตัวนี้มันบ่ใส่ไงเนี่ย อย่าขูดไล่เรื่อยๆโอ้ยไล่ไล่นี่บ่อันนี้ว่ายังขูดกัน
เขาก็ยังบอกว่าเอาเชือกผูก
เอาไปยังจำได้อยู่
มันจะมีละ
มามาเอากาวมาเอากาว ใส่แล้ว กาวนะครับ ต้องมันได้ใส่ไง มันมาคือบ่ควรจุดลงได้หรอก ต้องก่อนก็ได้
นี่ทิ้ง
เขาท่านนี้เฮ็ดทางเขาทางออกได้เนาะ ทางออกมันเฮ็ดเนาะ ถือข้างพอดีนะออกนี่ก็พอดี เฮ็ด เกือบพอดีวะ เดี๋ยวมือนะ ตอดลงเลย ใกล้พุดวะ เอองั้นพอโอได้โอเคได้ได้ได้พอดีพอดี พอดีแต่ว่า
ก็
กลับมากลับมาครับกลับมาก่อน เออพอดีครับแต่ว่า เดี๋ยวไว้ออกก่อน ไว้ออก งานได้ อีกตัวงานก็นั่น มาคนเดียวนึงเลย
มือจุ่มเลยวะ
มา ลงทุนหน่อย
ถุงยางบ่ถุงยางห่อแล้ว
บ่บ่บ่
มันมือ คนลาบของกินอยู่หมดแล้วว่า
ว้าย เป็นโจ๊กของเขาปริญญากันสร้างเฮ้ยจังว่าเท่าห้าเลยว่าจะ
ว่ามันมานี่แห้งเนาะ
เว้ยเมียเขาข้อมือเขาไปใส่กุ๊กกู
ที่ยางสิไอ้
จะว่าคนขยันเนี่ยนั่นมาต่อได้เคยบ่ บ่ละเอามือบ่ว่าเอา บ่เขาดิเออ มันเข้ากัน เดี๋ยวครับ การลงหน่อยนึงล็อกรถ เฮ้เฮ้ ห้ามมีล็อกพอดี นี่แหละล็อกเลย ตัวนี้เขาลองปิด เดี๋ยวเก็บกล้องตัวนี้ก่อน
ก็ติดต่อกันออกสนามปั๊ม
นี่ละเขาเขามาเนี่ยมาหาเนี่ย ตาม ลงเข้าเลย
น้องใจจะรู้
จักวัดนี่
นะครับ
จักวัด จักแรง
จากแรงบ่มีแรงบอกครับตุ้มเนี่ย ปั๊มออโตเมติกก็ที่มันแรงนี่ละ
เขาเอิ้นเป็นวัดบ่
แรงสองแรงนี่ละ ประมาณนี่ละ
ผมเขียนบอกเลข
ถึงร้อยห้าสิบวัตต์อยู่บ่
ห่วยบ่ฮอดอยู่บ่ครับ
เพราะว่าไอ้ปั๊มบ้านมันประมาณ
ประมาณนี่ละครับ
ร้อยห้าสิบ
แม่นครับแม่น
อืม
ถึงอยู่ดอก ของไม่เยี่ยมวางเลย รับประกันสามถึงสิบปี
อือฮึ
แต่มันก็อยู่ได้จนเริ่มข้าวหมดละนี่ตัวมันที่เปลี่ยนก่อน
อืม
คือมันที่สอด ขันมันไปถึงน้ำบดีเนี่ยแห้งสอดไว้น้ำควายน้ำแข็ง
ทำแท้หลังคาเจ้า
จำก็ยังเหลือเนาะไม่มันสั่นเนาะไม่บ่มีเนาะ
อันนี้ท่อน้ำออก
ครับทางออกครับอันนี้
ทางออก
ทางออกทางออก
อ่ะคือดึงสองเส้นดึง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 ขึ้นมา
มันเป็นร่มตัวครับตัวนึงเป็นร่มตัวนึงเป็นน้ำ
ล่ม อ๋อ
ครับมันดัน ร่มซอย
อ๋อจะอ่าสายแรงดัน
มันเป็นแรงดันมันดันด้วยลมปัดลมดันเรื่อนเนี่ยเอานี่แหละแต่ว่ามันนิ่งตรงเนี้ย
อ๋อ
มันบ่ดังบ่ดังคือซุ่มปั๊มร่มทั่วทั่วไปนะ
อืม อันปั๊มอยู่บ้านโอ้โหดังกากกากกากเนี่ย
แม่นแล้วครับลูกปืนแตกแล้วซุ่มนั้น
อืม
อยู่เฮียนก็ดังคือกัน
อืม
โอ้เฮียนสร้างคือกันนั่นนั่น
ว่าสิไปใส่ยามใดก็บ่มีเวลา
<laughs> ขนาดเฮียนสร้างเนี่ยนะ
ซื้อมาตัวใหม่แล้วมันเอาไปใส่เอาเงินอีก
อ่า เพิ่นวางท่านละ
เราซื้อให้พอกันมานะ
พอดีเอาไปให้พอเพิ่นวางสิดอกตัวนี้
มาฮอดแล้วมีน้ำไปพอไหมเจ๊ก
เนี่ย คุณโอ้ผมอยู่เดี๋ยวไปให้พอดอกก่อน
ปึ๊บหลังคาก็เฮ็ดปลั๊กเสียบกันน้ำ
อืมก็ยังซั่นน่ะให้เพิ่นเฮ็ดเอาตัว
สบาย
ครับ ผมอยากให้เพิ่นเฮ็ดพู้นแล้วมันสร้างมันบ่มีเวลามัน นั่นนี่ก็
มื้ออื่นแต่สิไปมื้ออื่นนี่เช้ามื้อฮื้อแต่สิไปบุญปีใหม่แล้วแต่ไปไสเด้อติ
ดีตัวมันไปซื้อปั๊มได้เนี่ย
ปีใหม่แต่ไปไสเด้อติ
อืม ไม่ก็สิไปมารับมาร้อยตัว เป็นได้ขึ้นมารับมาร้อยเนี่ย <laughs> เคยไปแกวะ ไปตอนนี้เขาทางไหน
เราต้อง
เด้ข้างหลัง เห็นไหมเห็นไหม
ต้องกรอกน้ำรอบ่
ครับต้องรอก่อนรอแต่ที่แรกละ
ใส่ มันเต็มหมด
อ๋อ
รอแล้วแล้วหรอก
ว่าตอนนี้น้ำมันไม่มี ลุกบ่งอลงบ่
เนาะ
จังว่า
หอยง้อนะ
งอลงเลย
หอยง้อก็สิบ่ใส่ตัวนี้ก่อนบ่
แล้วว่าว่า
เออ ว่าใส่หยังก่อนเนาะ พวกข่อยตกใจได้มั้ย ข่อยผิดผิดถือได้เฮ็ดของเสียละฟ้าวอะไร
ได้ฟังที่กระดูกครับ
นี่ต้องใส่ วาล์วดักน้ำ
บอกว่า
บ่มาบ่ว่าติ
เอาบ่ใส่ว่าก่อนบ่
นะ เออ เออแม่นแล้วเนาะว่าลงใส่ว่าวมันใส่ว่าวอย่างนี้เนาะ
เว้าไปหลายบ่ลงหน้าลงหลังอ้าย
มันว่าจะถ่วงว่า
ขึ้นฮอดผู้สาวบ่ผู้บ่าวน่ะ
เสียวเว้ย เสียวข่อย
นี่คือฮอดผู้สาว
เอาฟังเลย ว่าเขาบ่ได้จะขึ้นหอดเขาบ่ขึ้นหอดเจ้าของหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยว มันสิขึ้นฮอดตัว มันคือถามหาอยู่
ถามหา
จะเตรียมไว้เถอะว่าติ แม่นบ่ล่ะ เรียนพวกนี้ครับ โอ้โห หวานลงบ่
เขาลงใส่บ้านนี้ทางน้ำมันน้ำ น้ำเขามัน
อืมตีไม้ครอบอ่ะก็ซื้อปูนกระสอบหนึ่งมา
ครับ
อย่าเลี้ยงของเพื่อนดอกอันนั้น
เทเลยนะ ฮะ
เลี้ยงของเพื่อนดอก
ไอ้เพิ่นตะวัน
ส่วนมากเขาจะต่อให้แต่นี่ครับ
อืมเฮ็ดได้เออนะ ชั่วคราว
เมื่อกี้เพิ่นมามาเมื่อกี้ทา
ฮะ
ที่ทาบ่ได้มาบ่
เรากลับมา <laughs> เรามวนเลย
ป้อนอ้อมมันนี่ก็ได้ตัว
เรากำลังมวนแม่แม่กำลังไปมวนอยู่ท่านลูกชายเพิ่นว่าว่า อยู่บนข้างเก่า
อีไฟยัง
โอ้รีวิวสปอยปุ๊บอ๋อ
ถ่ายวิดีโอเอา
เออ
มันไทยไว้เพิ่นว่า
เออ
บอก
สิสิจะดังดังกับงานนี่แหละผม
เออ
เออสิเป็นคนดังงานนี่แหละ
บอก บอกชื่อบอกชื่ออะไรกับ
ซื้อสร้างบ่ครับ
เออกับเบอร์โทรนะ
เราเฮ็ดงานอยู่
บอกเพิ่นว่าเท่าไสเจ้า
เราไปออกแบบหนังสือตัวน้องโคน้องเคยตัวนี้ออกแบบ
อืม
พวกหนังสือนี่นะ
อืม
ครับครับครับ
หนังสือเรียนเนี่ยปหนึ่งปสองนี่นะเออ
ซื้อกะ เบอร์โทร
บอกเลย
ศูนย์หกสองครับเก้าแปดห้าสองหนึ่งแปดหนึ่ง
สื่อสร้างทีมงาน
ทางทีมงาน บาดาลโนนทับช้างครับ
บ้านดานนท์ทับช้าง
บ้านนี้เอาน้องแม็กคน
บ้านหยังอ่ะบ้านหยังอำเภอหยัง
จะ จะของแม็กอืม
บ้าน
อืม
โนนทับช้าง
กันบ่โทรบ่นี่บ่ติดก็โทรหา
ตำบลหนองแวงใต้อำเภอวานรนิวาสจังหวัด
โทรหาแม็ก
Sakon Nakhon น้องแม็ก
โทรหาแม็กน้อย
แม็กน้อยบาดาลครับ
เจ้าของรถนี่
ติดต่องานได้ครับ
บ่เห็นบ่ได้ผู้หนึ่งเอาผู้หนึ่ง อ่านติดวินน้ำผู้สาว
ไปคนละ
<laughs> เนี่ยผู้เบาเนาะ
ไปจอเมืองอุบลมันมีที่อยู่เมืองอุบลสิบไร่
นี่เด้คนอุบล
เนี่ยเขาเนี่ย
อยู่บ้านไหนถามมึงโด้ใส่
แล้วเมื่อเราย่านสงคราม
แล้วย่านสงคราม
อยู่อำเภอใด
อยู่เด็ด
อ้าวอยู่บ้านบ้านบ้านข้อยก็อยู่เดชอ่ะ
คนเลดคือกันอะไรนี่ก็ได้
อยู่ในสวงเหรอ
มันน่าสวง
เออ
นั่นเอาไปมาอยู่ไกล
เจ้าอยู่ไสก็
อยู่ <coughs> บ้านหนองไม้ทางออกไปสายกลาง
อืม
ทางออกไป <coughs> น่าจะรวย
อ๋อ ช่องตาอู่อะเนาะ
แม่นใกล้ๆกันพุ่นละ สองกันมา
อีใต้ออนอีใต้ออนไทยมันอยู่ไสสัน ทั่วบ้านถึกยิงขนาดนี้
ยิ่งเฮ็ดจังไดมันบ่ได้ไปอยู่ไกลเพิ่นมันอยู่นี่โดนแล้ว
อยู่จน
นี่อันเขาเขาเขาออกในคลิปมือนั่นนะวะ
ลูกเป็น ลูกจนเป็นเบ้าหมดหรอ บ่มีจักเดียว
น่าจะรวยบ่บ้านอีใต้หรือ
ตายน่าจะรวย
น้ำยืน เออ
ครับเขายิงอันนั้นแต่ว่าเราไม่ยิงอีกแนวหนึงอีก
เออ
เรามายิ่งน้ำ
เออบ่ยิงคือกันนะ
เออ
ยิงคือกันบ่ได้ว่าท่าน
เอาต่อไฟมาแม็กไฟไหมลองได้เด้นี่
ได้ทุบเพื่อนเพิ่นก่อนนะ
นะ
นี่ได้ทุบเพื่อนเพิ่นก่อนนะ
เนี่ยเขาไปห้องไปห้องกันเด้อ
โอ้เปิดไว้ตัวเพิ่นบอกว่าเปิดได้เลยล่ะ
ได้ไหนมันสิเอาใส่นั่น
เขาเพิ่นว่าเขาไปในครัว
ช่องลม บ่ช่องลมมัน
เสียบปลั๊กเลยบ่
ฮะ
เสียบปลั๊กเลยบ่
ช่องลมมัน
เอาละ
ช่องลมมันหูมันอันเนี่ย มันสิมาไปเคาะ
เอาละเข้าไปเลย
เข้าไปจังไหนบ่ให้เคาะตะพี่ มันจะไปเคาะ
แต่เราว่าหก
มันนั่นแหละช่องลมมันบ่มีหู
จะพอคนอยู่อยู่บ่
บ่
มีประตูเขาเปิดปิดอยู่บ่
เขาเขาเขาบอกไว้อยู่
พี่เรากอกมันเนาะแต่มันซื้อกันไหม พี่ละ
อยากจะสิเฮ็ด
มันซื้อกันมันเลยมากหน่อย เพราะว่ามันขาดเดียวมันพ่วงไงมันพ่วงของนี่เลยนะ มันยังดอกเพื่อเพื่อไว้
เนี่ยรกกระปกเลย มันบ่เคาะง่ายลูกช่องลมมัน เขาปิดซื่อเขา บ้านเขาเขา นั่นเขาสาดตั้งคุณมันเลยอัน
อืม เขาบอกแจ้งหูมัน
นี่เขาแจ้งหู เขาได้แขนยาวเข้าไป แม่แขนสั้น
ค่อยเพิ่นต่อเขาไม่เพราะว่าน้ำไม่ได้ใส่ดอกมือนี่ อื่นบ่ละค่อยใส่เปิดไว้ใส่
เปิดไว้เอา
อ่า
ตัวสิขายหน่อยนึงดิ
เขารอปักเราเสียหูไฟแตกพักรถ
ธรรมดาแล้วเสียนี่ก็ไฟแตก
โอ้บ่ได้ครับแบบนี้หรอกเว้ย ว่าเอานี้ได้แม็กเอ้ยโทรศัพท์มึง แม่นบ่ได้บัดนี่
เปิดน้ำได้ดิ
เนาะ สวนได้บัดนี่
มันตัดมึงด้วยมันตัดบ่
ตัดไปเนาะ
มันตัดแต่คือว่ามัน บ่แล้ว
เปิดประตูน้ำหรอบ่
บ่ เอาอย่างนี้กันมันสิถือสิตม เนี่ย อืม
ไปนะครับ ที่นี่ที่ไหนนี่มันไปง่ายไปได้หรอก
กินเลย
เป็นโซ่ดู โอ้ยคือว่าต้องเสียมันลงถึงมัน ไปดักตัว